Snob Adventure The Lesson ตอนเห็ดที่หายไป ความเดิมตอนที่แล้วเซโนไทก้าและไอซายไปทำงานที่โรงขายเห็ดยักษ์ ลองไปดูกันนะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป หลังจากทำงานผ่านไปสี่ชั่วโมง โรงขายเห็ดก็ปิดลง เออเดินทางดีๆนะครับ เออแล้วกลับมาซื้อเห็ดอีกนะครับ อ้าวเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมทั้งสองคน เออนิดน้อยครับ เออพวกเราจดจำนวนเห็ดที่ขายแล้วก็ที่เติมไว้ด้วยนะครับ โอ้ไหนดูหน่อยสิ เออเดี๋ยวลุงจะตรวจสอบความถูกต้องอีกทีนะ อ่านี่ของผมครับคุณลุง อืมยอด อืมถูกต้องนะเอ๊ะแต่ขอคิดดูก่อน จากที่เซโน่จดยอด ขายเติมแล้วก็เหลือ เด็กๆลองคิดดูสิครับว่าเซโน่เนี่ยจดถูกต้องหรือไม่ เออนี่ของผมครับไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะครับลองดูก่อน อืมฉันขอคิดดูก่อนนะ เด็กๆลองคิดดูสิว่า ไทก้าเนี่ยจดถูกต้องหรือไม่ เออ อ่าของเซโน่น่ะถูกต้องแล้วนะแต่ของไทก้าน่ะมีจุดผิดอยู่นะ ฮะ ไอซายเอาที่เธอจดมาดูหน่อยสิ เออนี่ครับ อ๋อเจอจุดที่ไทก้าจดผิดแล้วแหละ เมื่อกี้ดูจากที่ไอซายจด นี่ไงตรงนี้ เออขอโทษครับ สงสัยผมจะรีบจดไปนะครับครั้งหน้าจะรอบคอบกว่านี้นะครับ เด็กๆลองคิดดูสิครับว่าไทก้าเนี่ยจดผิดตรงไหน ลองไปดู แผ่นที่เซโนไอซายแล้วก็ไทก้านี่ จดนะครับ อ่า เออ ไม่ต้องรีบร้อนนะ เวลาจดเลขนะ เออเดี๋ยวลุงขอนับเห็ด ว่าเหลือสองร้อยเก้าสิบแปดดอกไหมนะ โอ้ โอ้เออโอ้มันเปิดได้ด้วยนะเนี่ย
Oh no!
อืมนับแล้วเนี่ย ได้สองร้อยเก้าสิบแปดดอกนะ ไอซายเนี่ยจดถูกต้องแล้วแหละ โอ้ขอบคุณครับ เออคุณชาลี มี Snob ลิงอ่ะมันมาขโมยเห็ดอีกแล้ว ฮะ มาอีกแล้วเหรอ เดือนนี้มันห้าครั้งแล้วนะนี่ เออมันไปทางไหนครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไปตามจับเองผมวิ่งไวมากนะครับ โอ้อย่าเสียเวลาเลย Snob ลิงอะวิ่งไวมาก แล้วมันปีนต้นไม้ได้ด้วยนะ เธอรู้หรือเปล่า เออ ไปดูก่อนดีกว่าว่าโดนขโมยไปเยอะไหม เออครับครับไปเลยครับ เออผมนับแล้วเหลือสองร้อยเก้าสิบหกดอกครับในโอ่งเนี้ย อืม เหลือกี่ดอก อ๋อนี่คือกระดาษที่จดการตักเห็ดของโอ่งนี้ออกไปสินะ อืมเธอยังไม่ได้คำนวณที่มันเหลืออยู่นะ เออ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมา เด็กๆลองคิดดูสิครับว่า โอ่งนี้ที่ Snob ลิงขโมยไปเนี่ย เห็ดมันหายไปกี่ดอก ลองดูที่ กระดาษจด และลองดูยอดที่เขาบอกตะกี้นี้ดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไร ความรีบร้อนจะทำให้ผิดพลาดได้นะครับเด็กๆทำอะไรอย่ารีบร้อนมากนะครับ